สวัสดีครับ สวัสดี FC สมาชิกคูโบต้าบ้านดุงทุกทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมนะครับ เช่นเคยนะครับเซลต้นคูโบต้าบ้านดุงนะครับ วันนี้นะครับพามาชมรถ นะครับฟรีดาวน์ L40 L50 นะครับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ก่อนปรับเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้นะครับย้ำอีกทีโปรโมชั่นนะครับฟรีดาวน์นะครับ ก่อนปรับเปลี่ยนนะครับ ราคาจะเพิ่มขึ้นเงินดาวน์นะครับ ลูกค้าจะได้จากปกติฟรีดาวน์จะได้ดาวน์อยู่ที่ 10,000 บาท 20,000 บาทประมาณนี้นะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจรถฟรีดาวน์นะครับ ก่อนปรับเปลี่ยนราคาโทรสอบถามเซลต้นได้เลยนะครับ นี่ครับรถสภาพเดิมๆนะครับ ก่อนจะ ทำการ ปรับสภาพใหม่แบบนี้นะครับทุกคันนะครับ สนใจรถไถคูโบต้าฟรีดาวน์โทร 061-073-8682 นะครับ ปรับสภาพให้พร้อมใช้งานแบบนี้ทุกคันนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ ลูกค้าสนใจยื่นเอกสารนะครับ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคนซื้อนะครับ คนค้ำหนึ่งคน ทะเบียนบ้านและบัตรประชาชนนะครับ ส่งมาจองทางเฟซทางไลน์นะครับได้เลยนะครับยื่นเอกสารผ่านรับรถนะครับ ตรวจเช็คปรับสภาพให้พร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ผานด้านหน้าแล้วก็ผาน1ตัวนะครับ เลือกเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ L40 L50 นะครับย้ำอีกทีนะครับเบอร์โทร 061 นะครับ 073 8682 แอดไลน์มาที่ 061 073 8682 นะครับเซลต้นคูโบต้าบ้านดุงนะครับ นี่เลยนะครับรถไถคูโบต้านะครับ L40 L50 นะครับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ยังมีนะครับลูกค้านะครับก่อนที่จะทำการปรับเปลี่ยนราคาสำหรับวันนี้เซลต้นสวัสดีครับ